สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับทางช่องปัญญาพระบ้านเหมือนเดิมค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ห้าร้อยหกสิบเก้ากันแล้วนะคะพี่ๆ
วันนี้นะคะมีพระบ้านเก่าแท้เดิมๆนะคะท่านมาแบ่งปันให้กับท่านได้รับชมกันทั้งหมด ยี่สิบ รายการค่ะ หากวันนี้ท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะท่าน วิธีแจ้งปิดนะคะได้ง่ายๆเลยนะคะ ให้ท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะหนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นวันนี้นะคะ หากท่านสนใจนะคะ อยากเช่าบูชาหมายเลขสาม ให้ท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขสามได้เลยค่ะ ท่านก็จะได้รับรายการนี้ไปเลยนะคะ เป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะท่านเนื้อว่านนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทัน ท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ หรือท่านใดนะคะจะสนใจหมายเลขสิบเอ็ดค่ะแจ้งปิดหมายเลขสิบเอ็ดได้เลยนะคะ องค์นี้ก็จะเป็นพระกิ่งของหลวงปู่ทิมนะคะท่าน เลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะ องค์งามมากๆค่ะ หรือท่านใดสนใจ ตะกรุดนะคะ ก็จะมีหมายเลขสิบเก้า หมายเลขยี่สิบนะคะ เป็นตะกรุดของหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะ สนใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยนะคะ แล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะ ท่านใดได้องค์ไหนไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดนะคะท่าน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเริ่มรับชมกันที่หมายเลขหนึ่งเลยค่ะ วันนี้นะคะ หมายเลขหนึ่งขอเปิดด้วยรายการนี้ค่ะท่าน เป็นเจ้าสัวนะคะ ของหลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะ หน้ากล่องนะคะท่านก็จะเป็นรูปเจ้าสัวนะท่าน นี่ค่ะ องค์งามมากๆเลยนะคะ ขอขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยค่ะ รายการนี้นะคะ มาดูหน้ากล่องกันก่อนค่ะท่าน เหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ เป็นเหรียญปีสามห้าค่ะ สำนักสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางนะคะเหรียญงามมากๆของท่านเจ้าของเดิมนะคะ เขานำไปเลี่ยมเก็บผิวองค์พระให้เลยนะท่านเป็นเลี่ยมกรอบเงินเก่าด้วยนะคะ ท่านใดได้องค์นี้ไปถือว่าโชคดีมากๆค่ะท่านวันนี้นะคะ ท่านจะได้รับพร้อมกล่องเลยนะคะ รายการนี้ขอปล่อยแบ่งปันนะคะ เจ้าสัวค่ะ แบ่งปันเลยนะคะ วันนี้ให้ท่านได้เช่าบูชาได้เก็บกันนะคะ ที่หกร้อยบาทค่ะ หกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ เป็นเจ้าสัวนะท่านชื่อรุ่นดีด้วยนะคะ นี่ค่ะ มาดูกันชัดๆนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำค่ะท่าน ท่านดูนะคะ หน้าตาท่านคมชัดมากๆค่ะ ตรงใบหูนะท่านตรงพระเศียรนะคะ งามมากๆเลยนะคะ เหรียญคมเหรียญสวยค่ะ มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ เจ้าของเดิมเลี่ยมเองเลยนะท่าน เป็นกรอบลายไทยงดงามเลยนะคะ ด้านหลังอักขระไว้เต็มเลยนะคะ เป็นเหรียญล่าผลภูนทวีค่ะ เหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อเกษมเขมโกสำนักสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางนะคะ ท่านเห็นหมายเลขโค้ดนี้ไหมคะ ปีสามห้าค่ะ เหรียญงามนะคะท่าน ท่านใดสนใจนะคะ แบ่งปันกันไปนะคะ วันนี้ที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะ มากันที่หมายเลขสองค่ะท่าน รายการนี้นะคะ ให้ดูหน้ากล่องกันนะคะท่าน เป็นพระรอดนะคะ พิมพ์ใหญ่วัดมหาวันค่ะ กรุวัดมหาวันจังหวัดลำพูนชุดกรรมการนะคะท่าน เป็นพระกุเดิมๆเลยนะคะ เนื้อดินเผายอดนิยมค่ะ เก็บได้เก็บนะคะ ท่านมีเพียงแค่หนึ่งชุดเท่านั้นนะคะ ท่านจะได้รับทั้งหมดห้าองค์ด้วยกันค่ะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีหักซ่อมใดๆทั้งสิ้นนะคะท่าน ชุดนี้ท่านได้รับนะคะ ห้าองค์ค่ะท่านแบ่งปันให้นะคะ เป็นพระรอดนะคะ กรุวัดมหาวัน จังหวัดลำพูนค่ะ ขอปล่อยแบ่งปันที่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะท่าน นี่ค่ะ เป็นพิมพ์พระรอดนะคะ เนื้อดินงามๆของท่านไม่มีหักซ่อมนะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เก็บได้เก็บนะคะท่านหากันยากนะคะ ท่านใดเข้ามารับชมในวันนี้ถือว่าโชคดีมากๆค่ะ หมายเลขสองนะคะ ขอแบ่งปันให้กับท่านนะคะ ห้าองค์ด้วยกันค่ะ ที่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน นี่ค่ะ พิมพ์งามๆนะคะ ท่านดูนะคะ คราบดินนะคะ คราบกุขึ้นตามซอกองค์พระเลยนะท่าน หน้าตาองค์พระท่านยังชัดนะคะ องค์สวยองค์งามนะคะท่าน เก็บได้เก็บนะคะ เก็บเป็นชุดเลยนะท่านที่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ มีเพียงแค่หนึ่งชุดเท่านั้นนะคะ ที่ให้มารับชมในวันนี้นะคะ มีเพียงอย่างละหนึ่งรายการปิดแล้วปิดเลยนะคะท่านไม่ควรปล่อยให้หลุดมือวันนี้ค่ะ มากันต่อเลยที่หมายเลขสามค่ะ รายการที่สาม รายการนี้เป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะท่านเป็นรุ่นพิเศษนะคะท่านเป็นพระเนื้อว่านค่ะ สังเกตนะคะ มีคราบทององค์ลงรักปิดทองนะคะ พิมพ์เต็มค่ะท่านพิมพ์งามๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นพระเนื้อว่านนะคะ ท่านดูคราบไข่นะคะ คราบกรุงดงามมากๆค่ะ ชุดนี้นะคะได้รับทั้งสามองค์เลยนะคะ วันนี้แบ่งปันให้พิเศษเลยนะคะ ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดที่พลาดใน อี พี ก่อนๆวันนี้เอาให้ทานกันนะคะท่าน ได้รับทั้งสามองค์เลยนะคะ เป็นหลวงพ่อทวดนะคะ ท่านใดศิษย์สายตรงพ่อทวดนะคะศรัทธาค่ะ นี่ค่ะ ขอความกรุณานะคะ ท่านมารับชมไปพร้อมกันค่ะ ไม่อยากให้ท่านพลาดเลยนะคะ ท่านดูนะคะ กลีบบัวสองชั้นนะคะ บัวเด้งทุกเม็ดเลยนะคะ ท่านงามๆค่ะ เป็นคราบทององค์ลงรักปิดทองนะคะ ท่านมองได้ด้วยตาเปล่าเลยนะคะ นี่ค่ะ คราบไข่คราบกุนะคะท่านเต็มองค์พระเลยนะคะ มวลสารเดิมๆค่ะท่าน ไม่พลาดนะคะ องค์นี้ค่ะท่านท่านเห็นแล้วว่าอย่างไรบ้างคะงามมากๆเลยนะคะ องค์สวยองค์งามของท่านด้านหลังมีคราบทององค์ลังองค์ลงรักปิดทองนะคะ สวยทั้งสามองค์เลยนะคะ แบ่งปันให้นะคะท่านที่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะท่านมวลสารเดิมๆเลยนะคะ เก็บได้เก็บนะคะสามองค์ค่ะท่าน มากันต่อเลยนะคะที่หมายเลขสี่ค่ะ รายการนี้นะคะท่านเป็นมีดนะคะ มีดหมอนะคะปากกาของหลวงพ่อคูณเนื้อโลหะปีสองห้าสามหกวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมานะคะ เป็นสายเครื่องรางนะคะ ท่านใดสายเครื่องรางวัตถุมงคลยอดนิยมน้ำทานคงกระพันชาตรีนะคะ ไม่พลาดนะคะ มีดเล่มนี้นะคะ ท่านงามมากๆค่ะ ท่านดูนะคะ ยาวนะคะ น่าจะประมาณ สี่ถึงห้า นิ้วเลยนะคะท่านเป็นมีดหมอปากกาของหลวงพ่อคูณเนื้อโลหะค่ะ ท่านจะได้รับมีดนะคะ พร้อมใบประกาศเลยนะคะ ขออนุญาตนำออกมาให้กับท่านได้ชมกันชัดๆนะท่านวางบนฝ่ามือเลยนะคะ มาดูด้านนอกกันค่ะท่านนี่ค่ะ เป็นแหน่เงินนะคะท่านแหน่เงินแหน่นาคนะคะ งามมากๆค่ะของหลวงพ่อคูณนะคะ ตรงนี้ก็จะมีที่เหน็บนะท่านนี่ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ หลวงพ่อคูณนะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะหากท่านใดศรัทธานะคะ วันนี้เอาให้ทันกันค่ะ คุณท่านดูนะคะ ตรงปลายมีดตรงนี้นะคะ อักขระเวว่าปริสุทธโธนะคะ คือของหลวงพ่อคูณนั่นเองค่ะ ปลายมีดงามๆน้องท่านตอกคดงามๆเลยนะคะ เล่มนี้นะคะ หากท่านใดสนใจวันนี้ให้ทันกันนะคะ อีกด้านหนึ่งนะท่านก็อักขระไว้ว่าหลวงพ่อคูณนะคะ ปีสามหกค่ะ นี่ค่ะ เส้นงามๆเลยนะคะ เส้นเกี้ยวนาคนะคะ ท่านงามมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ไม่อยากให้ท่านพลาดนะคะ ท่านจะได้รับนะคะ มีดเล่มนี้พร้อมใบประกาศเลยนะท่าน ใบประกาศเกียรตินิยมนะคะ ด้านหลังค่ะ เป็นชมรมพุทธศิลป์ไทยนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันค่ะ เล่มนี้หากท่านใดรับนะคะ ได้รับมีดพร้อมบัตรเลยนะคะ ขอปล่อยแบ่งปันที่แปดร้อยบาทเท่านั้นค่ะคุณท่าน แปดร้อยบาทเท่านั้นปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ของหลวงพ่อคูณนะคะท่าน มากันต่อเลยที่หมายเลขห้าค่ะ รายการที่ห้าวันนี้นะคะ ท่านเป็นหลวงพ่อทวดนะคะ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ปั๊มซ้ำค่ะท่าน พิมพ์ปั๊มซ้ำนะคะ ท่านดูดอกบัวนะคะสองชั้นค่ะ บัวเด้งทุกเม็ดเลยนะคะ งามๆค่ะ นี่ค่ะ อยู่ในเลี่ยมเก่าน้องท่านเป็นเลี่ยมสามหูห่วงค่ะ ตรงหูห่วงนี้ท่านดูนะคะ คราบสนิมนะคะ เลี่ยมเก่าเลี่ยมงามนะคะ ท่านใดนะคะศรัทธานะคะ ได้องค์นี้ไปเลยนะคะ ท่านรับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะ เป็นหลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำนะคะ องค์นี้ขอปล่อยแบ่งปันให้กับท่านที่รับศรัทธาพ่อทวดนะคะ แบ่งปันที่ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ มากันต่อเลยที่หมายเลขหกค่ะ รายการที่หกวันนี้นะท่าน องค์นี้เป็นพระนาคปกของหลวงปู่ทิมนะคะครบแปดรอบค่ะพญานาคทั้งหมดเจ็ดเศียรด้วยกันนะคะท่านนี่ค่ะเหรียญเก่าเหรียญงามนะคะท่านเหรียญอาจจะสึกตามปีนะคะอยู่ในเลี่ยมค่ะ ท่านใดศรัทธานะคะไม่พลาดนะท่านรายการนี้แบ่งปันให้ที่ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะท่านเป็นเลี่ยมกันน้ำนะคะ นี่ค่ะหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดระหารไร่จังหวัดระยองด้านหลังเป็นหลังยันห้าค่ะ พร้อมห่วงห่วงเดิมๆเลยนะคะคุณท่านห้าร้อยบาทค่ะ มากันต่อเลยที่หมายเลขเจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดรายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังของท่านด้านในนะคะจะขดลวดพันลวดโบราณไว้นะคะท่านแล้วก็ ขอบด้านนอกนะคะจะเป็นเลี่ยมกันน้ำให้อีกทีค่ะท่าน เนี่ยค่ะ ด้านหลังนะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของท่านไม่มีหักซ่อมไม่มีบิ่นใดๆทั้งสิ้นนะคะท่านเก็บได้ยาวๆเก็บได้นานๆเลยนะคะตรงหัวห่วงตรงนี้นะคะนะคะท่านนี่ค่ะถักลวดนะคะคนสมัยก่อนเขาจะชอบถักลวดเพื่อ บูชาองค์พระกันนะคะท่านนี่ค่ะฐานท่านเต็มนะคะมวลสารเดิมๆค่ะท่านพิจารณาไปพร้อมๆกันนะคะปล่อยแบ่งปันนะคะองค์นี้ที่ ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ มากันต่อเลยที่หมายเลขแปดค่ะรายการนี้เป็นพระร่วงลางปืนนะคะท่าน นี่ค่ะองค์องค์ค่อนข้างหนักเลยนะท่าน ท่านดูเนื้อนะคะ ด้านในนะคะท่านจะขดลวดโบราณไว้นะคะ เนื้อเก่ามากๆค่ะท่านอยู่ในเลี่ยมด้วยนะคะด้านนอกก็จะเป็นเลี่ยมกันน้ำค่ะ นี่ขดลวดโบราณนะคะ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นคราบน้ำหมากหรือเปล่านะท่านงามมากๆค่ะท่านดูนะคะ เป็นพระร่วงรางปืนรายการนี้ขอปล่อยแบ่งปันให้เลยที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ มากันต่อค่ะคุณท่านที่หมายเลขเก้านะคะ รายการที่เก้า รายการนี้เป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีศูนย์แปดเนื้อทองแดงรมดำค่ะท่านจะได้รับพร้อมกล่องเลยนะคะเจ้าของเดิมเขานำไปเลี่ยมเก็บผิวองค์พระให้แล้วนะคะท่านนี่ค่ะ ท่านใดได้ไปขึ้นคอบูชาได้สวยๆเลยนะคะหลวงพ่อทวดวัดช้างให้เนื้อทองแดงรมดำค่ะเป็นเหรียญผ่าปากด้วยนะคะเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ค่ะ ท่านใดศิษย์สายตรงพ่อทวดนะคะศรัทธาองค์พระท่านนะคะไม่พลาดนะท่านเหรียญงามมากๆค่ะแบ่งปันนะคะที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะด้านหลังเป็นพระครูวิเศษโสพลหลวงปู่ทิมงานเลื่อนสมณศักดิ์ปีศูนย์แปดค่ะท่าน ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะมากันต่อเลยที่หมายเลขสิบค่ะ รายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อปานของท่านวัดบางนมโคนะคะอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ เป็นเป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ทรงไก่นะคะท่านหางสามเส้นนะคะ นี่ค่ะพิมพ์ทรงไก่หางสามเส้นเนื้อดินเผายอดนิยมนะคะท่านเนื้อดินไม่แตกนะท่าน ตรงด้านบนนะคะองค์นี้ก็เลี่ยมมานะท่านตรงด้านบนท่านดูนะคะจะมีผงมหาอุดปิดนะคะท่าน หลวงพ่อปานนะคะนี่ค่ะผงมหาอุดนะคะ เนื้อดินเก่าๆเนื้อดินยอดนิยมเอาท่านผงมหาอุดปิดด้านบนนะคะ รายการนี้ท่านใดศรัทธานะคะแบ่งปันให้เลยที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่หมายเลขสิบเอ็ดนะคะรายการนี้เป็นพระกิ่งของหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองค่ะท่าน นี่ค่ะฐานสูงๆนะคะท่านมีคราบทององค์ลงรักปิดทองนะคะหน้าตาพระกิ่งท่านชัดเสียนท่านแหลมนะคะอยู่ในเลี่ยมค่ะท่านจะได้รับองค์พระพร้อมเลี่ยมนะคะท่านเลี่ยมหนาๆเลยนะคะท่านดูค่ะไม่ได้เลี่ยมชิดติดองค์พระนะคะ รายการนี้นะคะแบ่งปันให้เลยที่ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ มากันต่อเลยที่หมายเลขสิบสองค่ะ รายการนี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะท่าน ท่านสังเกตเห็นไหมคะมีคราบทององค์ลงรักปิดทองเต็มเลยนะคะท่านฐานท่านเต็มฐานท่านสูงเศียรท่านอ่าเกตนะคะท่านทะลุซุ้มเลยนะคะงามมากๆค่ะแบ่งปันนะคะที่ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทนะคะท่านเลี่ยม กันน้ำหนาๆให้กับท่านเลยนะคะพร้อมห่วงห่วงค่ะมากันต่อเลยที่หมายเลขสิบสามค่ะ รายการนี้นะคะท่านองค์นี้นะคะ เป็นของหลวงพ่อกวยค่ะท่าน เป็นองค์หล่อโบราณทองเหลืองนะคะของหลวงพ่อกวยด้านหลังเป็นพระแม่ธรณีบีบมวยผมค่ะ นี่ค่ะด้านหน้านะคะเป็นสมเด็จปกโพเก้าใบนะท่านสมเด็จปกโพเก้าใบของหลวงพ่อกวยค่ะเป็นองค์หล่อทองเหลืองนะคะขอแบ่งปันให้เลยที่ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบสี่นะคะหมายเลขสิบสี่รายการนี้นะคะคุณท่าน เป็นหลวงพ่อจงนะคะเหรียญหลวงพ่อจงค่ะเหรียญงามนะคะหน้าเหรียญท่านชัดค่ะ อยู่ในเลี่ยมน้องท่านเป็นเลี่ยมกันน้ำนะคะเลี่ยมกรอบใสให้กับท่านค่ะ หลวงพ่อจงนะคะคุณท่าน ท่านใดศรัทธาตามหาตามเก็บกันอยู่นะคะรับเหรียญนี้ไว้พิจารณาน้องแนะนำเลยนะคะท่านเหรียญงามมากๆค่ะพ่อจงรายการนี้แบ่งปันให้เลยที่ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบห้าค่ะ หมายเลขสิบห้าวันนี้น้องท่านเป็นเหรียญหล่อนะคะเจ้าสัวค่ะของหลวงพ่อเกษมขออภัยด้วยนะคะท่านองค์นี้เป็นของหลวงปู่บุญค่ะ เจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วท่านดูนะคะรอยจานด้านหลังค่ะ ของหลวงปู่บุญนะคะด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะคะท่านมีรอยจานมียันนะคะ ยันเจ็ดชั้นนะคะท่านหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วค่ะเป็นเนื้อทองแดงนะคะท่านดูนะคะคราบที่เบ้านะคะ งามมากๆเลยนะคะ ขอแบ่งปันให้เลยที่ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบหกค่ะ รายการนี้นะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรค่ะท่าน องค์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ หน้าตาท่านชัดนะคะท่านทั้งดวงตาทั้งจมูกนะคะ เลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านนะคะ แบ่งปันเลยนะคะ วันนี้ที่ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ ท่านจังหวัดพิจิตรค่ะ เลี่ยมกรอบงามๆให้กับท่านเลยนะคะ ได้ไปบูชาได้สวยๆของท่านไม่ต้องไปเสียเวลาเลี่ยมที่ไหนแล้วนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่สิบเจ็ดค่ะ หมายเลขสิบเจ็ดรายการนี้นะคะของท่านเป็นจอบเล็กนะคะ ของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรเช่นกันค่ะ เป็นทองเหลืองนะคะท่าน เป็นจอบเล็กนะคะ ของหลวงพ่อเงินค่ะ คราบผิวพระงามๆเลยนะคะ องค์นี้เลี่ยมกรอบให้กับท่านเลยนะคะ นี่ค่ะ กรอบนะของท่านจะตอกนะคะ สิบแปด เค ค่ะ ด้านหลังนะของท่าน เป็นทองเหลืองนะคะ ขอแบ่งปันให้เลยที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่สิบแปดค่ะ หมายเลขนี้เป็นหลวงพ่อเงินของท่าน เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ วัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะคะท่านเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ค่ะ เหรียญนี้นะคะ ท่านใดศรัทธานะคะ เหรียญพ่อเงินค่ะ ท่านแบ่งปันให้เลยที่ สี่ร้อย บาทค่ะ สี่ร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ มากันต่อค่ะท่านที่หมายเลขสิบเก้าวันนี้นะคะ ท่านใดสายเครื่องรางนะคะท่านวัตถุมงคลไม่พลาดนะคะ องค์นี้เพิ่งได้มานะท่านบ้านหลังนี้เขาชอบเก็บสะสมตะกรุดกันนะคะนี่ค่ะ วันนี้นะคะ ขออนุญาตนำมาปล่อยแบ่งปันให้กับลูกค้าช่องปัญญานะคะท่าน ตรงนี้นะท่านเป็นเชือกนะคะท่านนี่ค่ะ เป็นสารเชือกเดิมๆเลยนะคะ เป็นตะกรุดนะคะ เป็นของหลวงปู่สุขค่ะท่านสังเกตนะคะนี่ค่ะ ตะกรุดทุกดอกนะคะ จะมีรอยจานยันอักขระเลยนะคะท่าน งามมากๆเลยนะคะ เป็นตะกรุดของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าท่านจะได้ทั้งหมดสามดอกเลยนะท่าน อันนี้หนูไม่แน่ใจว่าเขาเอาไว้คาดเอวกันหรือเปล่านะท่านตะกรุดนะคะ งามมากๆเลยนะคะ หากท่านใดศรัทธาสนใจนะคะ เส้นนี้เส้นยาวเลยนะคะ ท่านขอทักข้อความมาขอมาดูรูปได้เลยนะคะ แบ่งปันให้นะคะ เส้นนี้ที่หกร้อยบาทค่ะ หกร้อยบาทเท่านั้นนะคะท่าน เนี่ยค่ะ คงกระพันชาตรีนะคะ ตะกรุดค่ะ มีรอยจานทุกดอกเลยนะคะ เป็นของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าของท่าน เนี่ยค่ะ น่าจะเป็นที่คาดเอวนะคะท่าน เส้นยาวมากๆเลยนะคะ เป็นเชือกนะคะท่าน แล้วก็สานด้วยตะกรุดนะคะ ท่านใดศรัทธาท่านใดดูแล้วชื่นชอบศรัทธานะคะ แบ่งปันให้เส้นนี้ที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ มากันต่อนะคะ ท่านที่หมายเลขยี่สิบค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ขอปิดท้ายด้วยตะกรุดดอกนี้ค่ะท่าน ดอกยาวเลยนะคะ นี่ค่ะ หนูวางบนฝ่ามือนะคะ ตรงตรงกลางตรงนี้นะคะคุณท่าน ฝั่งด้วยนะคะ เป็นของหลวงปู่สุขของท่าน องค์สี่เหลี่ยมหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ รอยจานยันอักขระท่านเต็มนะคะ ท่านงามมากๆค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงหูห่วงนะคะท่าน เนี่ยค่ะ ตรงด้านหัวด้านท้ายของตะกรุดนะคะ ดอกนี้ท่านใดศรัทธาวันนี้แบ่งปันให้เลยนะคะ ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะท่าน เป็นตะกรุดของหลวงปู่สุขนะคะ ดอกยาวดอกใหญ่เลยนะคะท่าน ท่านใดสาเครื่องรางนะคะ ไม่พลาดนะท่าน ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญา หากท่านรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วท่านสนใจบูชา อยากเช่าบูชารายการไหน ให้ท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ สนใจหมายเลขไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลข แล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ ท่านที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะ หากวันนี้ท่านใดปิดทันจองทันได้องค์ไหนไปนะคะ หนูขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยนะคะท่าน ไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดเลยนะคะ จัดส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ